คืนนี้ ผมอยากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว กับเพื่อนของผมคนหนึ่ง ชื่อว่าพี พีเป็นนักศึกษาฝึกงานพยาบาล ที่ต้องไปช่วยเวรดึกในโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่ง แผนกที่เขาได้เข้าไปดูแล คืออายุรกรรมชาย เตียงผู้ป่วยเรียงเป็นแถว แสงไฟสลัวสัวทั้งคืน วันนั้นพีเข้าเวรดึกครั้งแรก เขาถูกมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วย7เตียง แต่มีเตียงหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่ เตียงสุดท้ายมุมสุดของห้อง เขาถามพยาบาลรุ่นพี่ว่า เตียงนั้นว่างใช่ไหมครับ พี่พยาบาลหันมาแล้วตอบเบาๆ เตียงนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะ ถึงจะว่าง แต่มันไม่เคยว่างจริงๆ พีฟังแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร แค่คิดว่าอาจจะมีความเชื่อของคนเก่าๆ หรือเรื่องบังเอิญ คืนนั้นเขานั่งบันทึกข้อมูลเงียบๆ คนไข้ทุกคนหลับหมด แต่ตอนตี 3เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงเหมือนผ้าปูเตียงถูกดึงเบาๆ เหมือนมีคนลุกขึ้นจากเตียง พีเงยหน้าขึ้น แล้วก็เห็นว่า เตียงสุดท้ายนั้น ผ้าห่มที่พับไว้อย่างเรียบร้อย ถูกคลี่ออกเหมือนมีคนนอนอยู่จริงๆ เขาคิดว่ามีคนไข้ย้ายมาใหม่ จึงเดินเข้าไปใกล้เพื่อดูชื่อที่ปลายเตียง แต่ชื่อในป้ายนั้นไม่ใช่ชื่อใครใหม่ มันคือชื่อที่ถูกลบแล้ว จางๆ เหมือนลายมือเก่าๆ ที่ยังไม่ถูกล้างออก ตอนที่เขาก้มลงมองชื่อนั้น เสียงบางอย่างก็กระซิบอยู่ข้างหูเขา ฉันยังไม่อยากไป ได้ไหม พีเงยหน้าขึ้นทันที ไม่มีใครอยู่ตรงเตียง ไม่มีใครในห้อง แต่ผ้าห่มยังขยับเบาๆ เหมือนคนที่เพิ่งลุกยังไม่ยอมไปไหน เช้ามืดวันต่อมา พีกลับไปถามพี่พยาบาลคนนั้นด้วยเสียงสั่นๆ พี่ครับ เคยมีคนตายที่เตียงนั้นใช่ไหมครับ พี่พยาบาลเงียบไปนาน แล้วพูดเบาๆ คนที่ตายยังอยู่ที่นี่ทุกคืน เธอรออะไรบางอย่าง บางคนว่าเธอรอญาติที่ไม่มาเยี่ยม บางคนว่าเธอรอให้ได้กลับบ้าน แต่ไม่ว่าเธอรออะไร ตอนนี้เตียงนั้นก็ยังไม่เคยว่างจริงๆ ถ้าคุณเคยเดินผ่านห้องผู้ป่วยในยามดึก แล้วเห็นเตียงไหนที่ว่างอยู่เพียงเตียงเดียว ลองฟังดีๆ ว่ามีเสียงอะไรไหม เพราะในที่ที่เงียบมากพอ เรามักได้ยินเสียงของคนที่ยังไม่ได้จากไปจริงๆ ในจังหวัดทางภาคตะวันออกของไทย มีโรงงานแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเก่า โรงงานนี้เคยเป็นศูนย์กระจายสินค้า เปิดมาเกือบ 30 ปีแล้ว แต่ในช่วง 5 ปีหลัง มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ถูกเล่าต่อกันแบบปากต่อปาก ในหมู่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงาน เรื่องของ ป้อมยามหมายเลข3ป้อมยามหมายเลข3ตั้งอยู่ริมสุดของแนวรั้วโรงงาน หันหน้าออกไปทางถนนลูกรังที่ไม่ค่อยมีรถผ่าน ข้างหลังเป็นป่าโปร่งเลียบอ่างเก็บน้ำ ห่างจากอาคารหลักของโรงงานราว 400 เมตร ไม่มีแสงไฟนอกจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เล็กๆ ที่กระพริบเป็นจังหวะ และไม่มีใครอยากเข้าเวรที่ป้อมนี้หลังเที่ยงคืน แม้จะไม่มีรายงานอุบัติเหตุหรือการตายใดๆในพื้นที่นี้ แต่คนงานมักพูดตรงกันว่า ตรงนั้นมันเงียบเกินไป และเหมือนมีใครจ้องอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนเวรยามครั้งใหญ่เมื่อ 4 ปีก่อน ลุงสำเริง ยามวัยเกษียณวัย 60 ได้รับมอบหมายให้ดูแลป้อม3เป็นเวรดึกทุกวันศุกร์ เขาเป็นคนเงียบไม่พูดมาก แต่ในเดือนที่2ลุงสำเริงเริ่มเขียนบันทึกในสมุดเวร เนื้อหาในนั้นตอนแรกก็เป็นเรื่องปกติ 22 นาฬิกาตรวจรอบรั้ว 23 นาฬิกามีเสียงสุนัขหอนฝั่งหลังโรงงาน 00 นาฬิกาตรวจรอบป้อมเรียบร้อย แต่หลังจากนั้นบันทึกเริ่มแปลกขึ้น 00.45 ได้ยินเสียงคนเดินข้างป้อมทั้งที่ไม่มีใคร 0110 มีเงาอยู่ฝั่งอ่างเก็บน้ำแค่ยืนเฉยๆไม่ขยับ 0143 มีเสียงผู้หญิงเรียกชื่อจากวิทยุสื่อสาร แต่ไม่มีใครใช้ คืนวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนั้น กล้องวงจรปิดของโรงงานบันทึกภาพได้ว่า ลุงสำเริงเดินออกจากป้อมแล้วหายเข้าไปในแนวป่าหลังโรงงาน กล้องจับไว้ได้ชัดว่าไม่มีใครเดินตามไป ไม่มีเสียงอะไรผิดปกติ แต่หลังจากนั้นเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีรอยเท้า ไม่มีสัญญาณจากวิทยุ ไม่แม้แต่ของใช้ส่วนตัวในป้อม เหมือนเขาถูกลบหายไปจากโลกใบนี้ ทั้งที่เดินเข้าไปในแนวป่าซึ่งห่างไปไม่ถึง 50 เมตร 1 เดือนต่อมา มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เวรคนใหม่ชื่อว่าชานนท์ชายหนุ่มวัย 28 ที่ไม่เคยรู้เรื่องลุงสำเริงมาก่อน เขาถูกส่งไปเฝ้าที่ป้อมหมายเลข3เช่นกัน คืนแรกไม่มีอะไร คืนที่สองเขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้ารอบป้อม และคืนที่สามเขาเล่าว่า เขาพบสมุดเวรเล่มหนึ่งถูกวางไว้บนโต๊ะทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคลียร์ไว้โล่ง เปิดออกมาคือสมุดเวรของลุงสำเริง เปิดค้างอยู่ที่หน้าสุดท้าย มีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ผมเห็นเธอแล้ว เธอยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ตรงขอบน้ำ ถ้าผมหายไป บอกคนต่อไปว่า อย่าเฝ้าเวรที่นี่ในคืนเดือนดับ ต่อมามีอดีตพนักงานเก่าเล่าให้หัวหน้ายามฟังว่า พื้นที่ด้านหลังโรงงานเคยเป็นหมู่บ้านเก่า มีคดีหญิงสาวจมน้ำในอ่างเก็บน้ำเมื่อ10 กว่าปีก่อน แต่ศพหาไม่เจอ และบางคืนจะมีคนเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาว ยืนริมขอบน้ำเหมือนมองหาใครบางคน ลือกันว่า ทุกครั้งที่คืนพระจันทร์ดับในวันศุกร์จะมีคนถูกเรียกให้เดินเข้าไปในแนวป่า ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร และไม่มีใครกลับมาได้ วันนี้ป้อมหมายเลข3ยังคงตั้งอยู่เงียบๆ ไม่มีใครเข้าเวรที่นั่นอีกเลย กล้องวงจรปิดถูกถอดออก สมุดเวรถูกเก็บไว้ในห้องเอกสาร แต่ทุกคืนวันศุกร์ที่เงียบ เจ้าหน้าที่เวรคนอื่นๆ ยังคงได้ยินเสียงบางอย่างจากวิทยุ เสียงเบาๆที่คล้ายเสียงของลุงสำเริงที่พูดคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นเธอไหม เธอยังยืนอยู่ตรงนั้นไหม
ถ้าคุณกำลังขับรถผ่านถนนลูกรังยามค่ำ เห็นโรงงานที่ไร้แสง ป้อมเล็กๆที่ไม่มีคน และเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังแนวต้นไม้ อย่าหยุดรถ อย่าเปิดวิทยุ และที่สำคัญ อย่ารับสายจากวิทยุในคืนนั้น เพราะปลายสายอาจไม่ใช่คน
มีโรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคอีสาน ซึ่งดูเผินๆ ก็เป็นโรงแรมธรรมดา ตั้งอยู่ริมถนนสายรอง ไม่มีอะไรโดดเด่น ห้องพักเก่าๆ ตกแต่งสมัยปี 2540 เครื่องปรับอากาศบางเครื่องยังเป็นแบบกดปุ่มหมุน แต่ถ้าคุณอยู่ในแวดวงพนักงานโรงแรม โดยเฉพาะในจังหวัดนี้ ชื่อของโรงแรมนี้จะขึ้นชื่อว่า เป็นที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าเวรกลางคืน เพราะที่นี่มีห้องหนึ่งที่ไม่มีใครอยากทำความสะอาดแม้แต่ในตอนกลางวัน ห้องเบอร์ 209 เป็นห้องธรรมดาที่อยู่ชั้นสองติดบันไดหนีไฟ ไม่มีอะไรแปลกไปจากห้องอื่นๆ เตียงเดี่ยวขนาดใหญ่ หน้าต่างเปิดออกไปเห็นลานจอดรถหลังโรงแรม เฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าแบบโรงแรมชนบท แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ห้อง 209 กลายเป็นห้องที่ถูกเลี่ยงมากที่สุดในหมู่พนักงาน คนที่เข้าทำงานใหม่มักไม่รู้ แต่เมื่อได้ขึ้นไปทำความสะอาดหรือจัดของในห้อง ส่วนใหญ่ไม่เกิน3 วันก็จะขอลาออกกันหมด มีพนักงานคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า วันแรกที่ขึ้นไปทำความสะอาด ก็รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้องแล้ว ทั้งที่ประตูล็อก แล้วตอนเข้าไปเช็คของทุกอย่างเรียบร้อยหมด แต่พอเดินไปที่ห้องน้ำผ้าขนหนูที่แขวนไว้ หล่นลงพื้นเองต่อหน้าต่อตา ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีใคร พอหันกลับมา ก็เหมือนเห็นเงาคนอยู่ในกระจก เรื่องพวกนี้ถูกเล่าซ้ำๆ โดยคนที่ไม่เคยรู้เรื่องกันมากก่อน จนฝ่ายบริหารต้องทำเรื่องปิดห้องนั้นไม่ให้ลูกค้าเข้าพักอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีก่อน มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณศักดิ์ เป็นพนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างจังหวัด เขามักจะเดินทางบ่อย และเคยพักที่โรงแรมนี้มาหลายครั้ง คืนหนึ่ง เขาเข้าพักที่ห้อง 209 เพราะเป็นห้องว่างเพียงห้องเดียว ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ เขานอนตั้งแต่4 ทุ่ม แต่ตอนตี 3พนักงานกะดึกได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ภายใน เบอร์ 209 เสียงที่ได้ยินจากปลายสาย คือ เสียงผู้ชายพูดเบาๆว่า ขอโทษนะครับ ช่วยขึ้นมาดูให้หน่อยได้ไหมครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยดี พนักงานเวรจึงรีบขึ้นไป เคาะห้องแต่ไม่มีเสียงตอบ เคาะอีกครั้งก็ยังไม่มีใครเปิด เมื่อไขกุญแจสำรองเข้าไป ก็พบว่าคุณศักดิ์เสียชีวิตอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้ว เขาอยู่ในท่านั่งพิงหัวเตียง โทรศัพท์หลุดมือ เหมือนพยายามจะโทรหาใครสักคนก่อนสิ้นลมหายใจ ตอนนั้นหลายคนคิดว่าเขาอาจเสียชีวิตระหว่างโทร แต่เมื่อมีการตรวจสอบเวลากับหมายเลข เจ้าหน้าที่เวรกลับพบว่า โทรศัพท์ในห้องไม่ได้โทรออกในเวลานั้น เบอร์ภายในที่รับโทรศัพท์ไม่ควรจะมีสัญญาณเข้าเลย เพราะไม่มีปลายสายใดโทรเข้าจริง หลังจากคืนนั้น พนักงานเวรดึกหลายคนเริ่มเจอเรื่องแปลก ทุกครั้งที่มีคนเฝ้าเวรเพียงคนเดียว มักจะมีสายเรียกเข้าจากห้อง 209 ในเวลาประมาณตี 3แต่เมื่อขึ้นไปตรวจสอบ ห้องจะยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่ แม้แต่ในคืนที่ห้องนั้นถูกถอดปลั๊กโทรศัพท์ออกไปแล้ว เสียงเรียกยังคงดังจากสายด่วน มีครั้งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เฝ้ากล้องวงจรปิด ซูมไปยังหน้าห้อง 209 หลังมีเสียงโทร ก็พบว่า แสงไฟจากในห้องเปิดสลับกับปิด ทั้งที่ไม่มีใครใช้คีย์การ์ดหรือเปิดประตูเลย
เรื่องราวดำเนินต่อไปอีกหลายเดือน จนวันหนึ่ง มีพนักงานต้อนรับคนใหม่ ชื่อฝน เธอเพิ่งเข้ามาทำงาน และได้เข้าเวรดึกตามลำพัง คืนนั้น ฝนรับโทรศัพท์ เบอร์ 209 โทรเข้ามาเช่นเคย เธอรับสายและได้ยินเพียงคำว่า ผมไม่อยากตายคนเดียว
น้ำเสียงฟังดูเศร้า เบา เหมือนคนพูดจากที่ไกลมาก เธอไม่รู้จะทำอย่างไร จึงวางสายไป แต่คืนนั้นทั้งคืน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆ เดินวนอยู่ที่ชั้นสองของโรงแรม แม้ว่าไม่มีลูกค้าเลยสักคน หลังจากเหตุการณ์นั้น ฝนลาออก เช่นเดียวกับคนอื่นอีกหลายคน ทางโรงแรมจึงตัดสินใจล็อกห้อง 209 ถาวร ตัดสายโทรศัพท์ออก ปิดไฟไม่ให้มีใครเข้าไปอีก แต่เรื่องไม่จบง่ายๆ ยังมีเสียงเรียกจากปลายสาย ยังมีแสงไฟแวบๆจากในห้อง และเสียงฝีเท้าเบาๆ ยามตี 3ยังคงดังอยู่เสมอ คืนนี้หากคุณพักโรงแรมต่างจังหวัด และคุณได้รับสายโทรศัพท์ตอนตี 3อย่าลืมเช็คว่าเบอร์นั้นมาจากห้องไหน เพราะบางทีสายที่โทรหาเราอาจไม่ได้อยากคุย แต่อยากบอกบางอย่างที่ยังพูดไม่จบเมื่อ10 ปีที่แล้วก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ ขอชวนคุณมาฟังเรื่องเงียบๆ เกี่ยวกับห้องพักเล็กๆ ห้องหนึ่ง ที่อยู่ลึกเข้าไปในซอยเงียบๆ ย่านหนึ่งในกรุงเทพ เป็นห้องพักชั้น3ของอพาร์ตเมนต์เก่าที่ไม่มีลิฟต์ ไม่มีพนักงานตอนกลางคืน และไม่มีใครอยู่ห้องข้างๆ แต่ก็มีเสียงดังมาจากห้องข้างๆ ทุกคืน เสียงนั่นเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องไห้เบาๆ เหมือนพยายามกลั้นเสียง เหมือนคนที่พยายามไม่ให้ใครได้ยิน ว่ากำลังเสียใจอยู่มากแค่ไหน แรกๆ เจ้าของเรื่องเราจะเรียกเขาว่าบี ก็คิดว่าอาจเป็นเพื่อนบ้านทะเลาะกัน หรือแฟนทิ้ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกผิดปกติ คือในวันที่บีรู้สึกทนไม่ไหว เขาตัดสินใจลองแอบไปแอบมองใต้ประตูห้องข้างๆ แต่สิ่งที่เขาเห็นคือความมืดสนิท ไม่ใช่มืดแบบปิดไฟ แต่มืดแบบไม่มีแสงแม้แต่นิดเดียว เหมือนห้องนี้ถูกปิดตาย ไม่เคยเปิดใช้มานาน วันต่อมา บีถามเจ้าของหอว่า ห้องข้างๆผมนี่มีคนอยู่ใช่ไหมครับ ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ทุกคืนเลย เจ้าของหอหันมามองด้วยสีหน้าแปลกๆ แล้วตอบว่า ไม่มีนะ ห้องนั้นไม่ได้เปิดให้เช่า ล็อกกุญแจไว้ตั้งแต่ปี 57 แล้วลูก แต่คุณบอกว่าได้ยินเสียงใช่ไหมครับ บีพยักหน้า เจ้าของหอเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเสียงเบา เมื่อก่อน ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เขาเสียชีวิตในห้อง ไม่มีใครรู้จนศพเริ่มเน่า ตอนนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แต่ช่วง2-3 ปีหลัง มีคนย้ายมาชั้นนั้น แล้วได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนกัน หลายคนก็ย้ายออก คืนนั้นบีนอนไม่หลับ แต่แทนที่เขาจะได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนเคย กลับมีเสียงอื่น เสียงเคาะประตู แค่ครั้งเดียว เบาๆ ก๊อก บีแนบหูที่ประตู แน่นนิ่งอยู่แบบนั้นพักใหญ่ ไม่มีเสียงใดๆต่อจากนั้น แต่ก่อนที่เขาจะถอนหายใจ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นใกล้ๆข้างหู เหมือนมีใครอยู่หลังประตู เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า ได้ยินฉันไหม บีสะดุ้งเปิดไฟทั้งห้อง รีบวิ่งลงไปที่ล็อบบี้ ทั้งคืนไม่นอน ไม่กล้ากลับขึ้นไป หลังจากคืนนั้น บีก็ย้ายออก ไม่เคยกลับไปที่หอนั้นอีกเลย แต่จนถึงทุกวันนี้ เขายังไม่ลืมเสียงร้องไห้เงียบๆที่เคยได้ยินทุกคืน กับคำถามที่ยังติดอยู่ในใจตลอดมา ถ้าห้องข้างๆไม่มีใครอยู่ แล้วใครกันที่เสียใจอยู่ในความเงียบทุกๆคืน คืนนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงร้องเบาๆจากข้างห้อง อย่าเพิ่งรีบคิดว่าเป็นแค่เสียงแมว เพราะบางครั้งคนที่ร้องอาจไม่ได้อยู่ข้างห้อง แต่อยู่ข้างหูคุณก็เป็นได้
แล้วก็เป็นอันจบ4เรื่องหลอนก่อนนอนคืนนี้ แต่คุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นแค่เรื่องเล่า บางทีเสียงกระซิบที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่เสียงลม เงาที่เห็นอาจไม่ใช่แค่แสงจากหน้าต่าง และใครบางคนอาจกำลังมองคุณอยู่ตอนนี้ถ้าวันไหนคุณเจออะไรแปลกๆ ลองมองไปรอบๆดีๆนะครับ เพราะบางเรื่องอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า
ฝันดีหรือฝันร้าย แล้วแต่คุณจะเลือก ราตรีสวัสดิ์ครับ